อาตมาภาพด็อกเตอร์พระปลัดเขตขันธ์ อิสโร เจ้าคณะตำบลศาลาขาวเจ้าวาดวัดกะร้อง วัดกะร้องแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นวัดร้างเดิม ซึ่งตามประวัติความเป็นมาไม่ได้บันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรอันใด แต่ว่าปรากฏจากคำบอกเล่าที่เรียกว่ามุขปาฐะจากชาวบ้านทั่วไป ซึ่งเป็นวัดที่มีหลักฐานที่พอจะสืบค้นได้จากพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งคาดว่าเป็นพระพุทธรูปในยุคสมัยอยุธยาตอนปลาย ปัจจุบันนี้มีอายุ110 ปีอันนี้จะเป็นวิหารก็จะจำลองเป็นลักษณะว่าอันนี้เป็นสวรรค์มีพระจุฬามณีอยู่ด้านบนส่วนอุโบสถเนี่ยจะเป็นสองชั้น ชั้นล่างจะเป็นนรกภูมิ ก็จะมีผ้าปั้น มีผ้าปูนปั้น เมื่อกี้เราไปสวรรค์มาแล้ว คราวนี้เราก็จะไปชมนรกบ้างจะอยู่ชั้นล่างเอาไม่ได้ล็อกนี่นะ ก็จะเป็นเนี่ยนรก16 ขุม ตรงนี้ก็จะเป็นท่านพญายมที่มีลักษณะเป็นหน้าเทวดา ฝั่งโน้นจะเป็นพระมาลัยโปรดสัตว์นรก ใช้คติไตรภูมิพระร่วงนำมาปั้นจากปูนปั้นสดนะอันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปหินทรายที่ว่ายังหลงเหลืออยู่ท่านนิทานได้ว่าวัดเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย ใบเสมาที่เป็นศิลาแดง ก็เลยจึงเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นวิหารหรือเป็นโบสถ์เก่า การที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยได้มีโอกาสทนุบำรุงพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการดีๆของทางหลวงพ่อสำเริงนะวัดดอยเทพนิมิตนะจากจังหวัดเชียงรายนะที่ได้นำคณะจาริกแสวงบุญนะไปยังประเทศอินเดียเนปาลทางคณะสงฆ์ของวัดกะร้องและคณะกรรมการก็มีความยินดีที่ได้อนุเคราะห์ในครั้งนี้นะ
ดีดีดีนานๆได้เจอพระเยอะๆอย่างนี้ นานๆได้เจอ ญาติโยมก็ปลื้มใจ
ครับ
ที่มาเจอพระเยอะๆอย่างนี้นานๆเห็นที
ครับ
ตั้งอยู่ในศีลสมาธิปัญญานะ
ปลื้มครับตื้นตัน
อืม กันครับ
<laughs>
แหมคนนู้น
พูดไม่ถูก
พูดไม่ถูกนะแต่
ตื้นตัน
นั่นนะ
ช่วยหลวงพี่
อ่าฮะ
แล้วก็ช่วยหลวงพี่ตักบาตร
ครับ
ช่วยหลวงพี่เข็นรถสวดมนต์
จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับ
อ่า
พระผู้มีพระภาคเจ้ พระองค์นั้น
การที่เราได้มาพบกันสักเล็กน้อยพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญากับคณะศรัทธา ญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายที่ได้พากัน ขวนขวายตกแต่งน้อมนำมาถวายภัตตาหารวันนี้อาตมาภาพในนามของโครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดา นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธีรธรรมปราโมทย์ วัดดอยเทพนิมิตตำบลป่าซางอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ก็นำพาหมู่คณะพระคุณเจ้า เดินทางมาถึงที่วัดการ้องและได้รับการต้อนรับเป็นอันดีเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะกล่าว สัมโมทนียคาถาพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาวิริยะอุตสาหะ ของบรรดาคณะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายที่ได้เห็นประโยชน์ ในการทำบุญกับคณะพระสงฆ์ ที่ได้เดินทางเราไม่เรียกว่าธุดงค์นะโยมนะเขาเรียกว่าจาริกธรรม คือว่าจาริกไปเป็นการฝึก บางท่านก็อาจจะสงว่าโครงการนี้เป็นโครงการอย่างไร จะทำอะไรไปยังไงที่ไหน เรามาจากไหนกันมาทำอะไรกัน ท้าความนิดนึงก็คือว่าโครงการนี้เป็นโครงการทำบุญ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธีรธรรมปราโมทย์เองอาตมาเองแล้วก็ พระ ที่ได้มาร่วมกันแม้กระทั่งพระคุณเจ้าที่มารวมตัวกันเนี่ยทุกๆองค์เนี่ยล้วนแต่มีความเห็นอันเดียวกันว่าเราจะทำบุญ ทำบุญด้วยการเอากำลัง แรงกายแรงใจเนี่ย ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นทุกขตบรรณาการนะเรามันคนยาก นะก็อาศัยแรงวิริยะอุตสาหะอาบเหงื่อต่างน้ำ ฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็จะเดินทางไปที่อินเดีย ไปอินเดียก็จะไปเริ่มเดินที่พุทธคยา พุทธคยาเข้าพระนคร ราชคฤห์เนี่ยต่อเนื่องกันไปสังเวชนียสถานทั้ง4ตำบล คือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรแล้วก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน โดยมีวัตถุประสงค์ว่าเราจะเดินเท้าเข้าไป เราไม่นั่งรถเข้าไปอ่ะเพราะเราเป็นคนยาก กว่าจะติดตามพระองค์มาถึงขณะนี้ได้เนี่ยก็กระหืดก็หอบมา พ้นจากนรกมาได้มาเจอคำสอนเท่านั้นเราไม่ทันได้เห็นพระองค์ ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันนะพวกเรานี่ก็ถือว่าติดตามมาอย่างเรียกว่าหืดขึ้นคอนะพูดได้ง่ายนะ แต่เรายังได้ทันคำสอน เราไม่ทันเห็นพระองค์แต่ได้ทันคำสอนคือได้ทันพระพุทธศาสนานี่ถือเป็นโชค ถือเป็นโชคเพราะฉะนั้นโครงการนี้พระคุณเจ้าทราบข้อนี้แล้วก็เลยมารวมตัวกัน โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธีรธรรมปราโมทย์เป็นประธาน จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาพระคุณเจ้าก็มาร่วมกันเดิน เราไม่ได้บังคับกันมาทุกคนมีความเห็นแล้วจะเดินเท้าไปกราบ สมเด็จพ่อเราที่อินเดีย ก็ไปกับเราเนี่ยไป2 เดือน ไปอยู่ที่อินเดีย55 วัน คือเดินเท้าอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นการเดินอย่างเนี้ย อานิสงส์ที่เราจะได้คือว่าเราจะได้ทุกๆที่ สถานที่ตรงนี้พระองค์ทรงเสด็จประทับตรงนี้แสดงธรรมให้กับนายช่างแสดงธรรมให้กับ นายโคบาลแสดงธรรมให้กับท่านเศรษฐี หรือพ่อบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละที่แต่ละที่ที่ไปเนี่ยเราก็จะได้เก็บพุทธประวัติ ปิดพุทธประวัติที่อ่านมาปิดไว้ก่อนตอนนี้เปิดตาไม่ต้องเปิดตำราเปิดตาเปิดใจแล้วเราก็ไปสถานที่จริง เราจะได้ความรู้สึก โอ้สถานที่ตรงนี้พระองค์ทรงเสด็จตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือวัตถุประสงค์ของเราไป ไปแล้วพระคุณเจ้าไปเห็นแล้วก็จะได้เกิดศรัทธา โอ้เราก็คิดว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นเรื่องเล่าๆไม่เคยเห็นไม่เคยดู พอได้ไปดูไปฟังไปเห็นเขาก็เกิดศรัทธาตั้งมั่น มันไม่แน่นะญาติโยมท่านทั้งหลาย ที่มากันเนี่ย60 รูป100 รูปก็ตามเถอะ บางทีบางองค์บางท่านท่านเกิดมีศรัทธาตั้งมั่นมีภาษาทะเลื่อมใส เปล่งวาจาว่าเราจะตายในพระพุทธศาสนา ตายคาพระเหลือง บางองค์ก็น้ำหูน้ำตาไหลซึ้งใจ ขอถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา หรือไม่แน่บางองค์บางท่านท่านอาจจะได้คุณธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง คุณธรรมที่ท่านได้ทั้งหมดเชื่อไหม ญาติโยมนำภัตตาหารมาเป็นข้าวน้ำโภชนาหาร ข้าว1 ช้อน นะปลา1 ตัวไข่1 ใบ ผักในสวนของเราที่เราเก็บมา ทุกบาททุกสตางค์ที่โยมนำไปแล้วมาเป็นภัตตาหารเนี่ย โยมชื่อว่ามีส่วนแห่ง คุณธรรมที่ท่านได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกผู้ทุกคนเลยนะวันนี้ อาตมามานั่งตรงนี้ก็เห็นญาติโยมพากันมาพร้อมใจกัน ก็รู้สึกเป็นมงคลน่ะสายตาเราที่ได้เห็นผู้ที่มี เขาเรียกคนที่มีลักษณะของทานบุคคลทานาธิบดีบุคคล พอเห็นแล้วมันชื่นใจ คนที่ให้ทานบ่อยๆเนี่ยโชคดีของคนให้ทานก็คือว่าเวลาเกิดในชาติต่อๆไป บางทีพระปัจเจกพุทธเจ้าสมัยที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือว่าพวก ฤาษีฌานลาภีบุคคลเนี่ย เวลาที่เขาออกจากสมาธิออกจากสมาบัติเนี่ยเขาก็จะดูว่าอยากจะ ต้องการอาหาร ท่านพวกนี้ก็จะส่งดูว่าเอ๊ะใครเนาะจะเป็นผู้มีศรัทธา นั้นคนที่เคยให้ทานมาก่อนเนี่ยจะไปเข้าข่ายท่าน ท่านรู้ท่านก็จะเหาะมาถ้าเราไปดูในพระสูตรนะท่านจะเหาะมาแล้วเพราะท่านรู้ว่าถ้ามาแล้วผู้นี้จะให้ทานชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เมื่อให้ทานแล้วเขาจะตั้งอัธยาศัยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วจะสำเร็จ ท่านจะมาเห็นไหม งั้นทานบุคคลหรือทานบดีบุคคลเนี่ยจึงเป็นคนที่ชื่อว่าฝึกตนเอาไว้แต่แรกๆเลย ขออนุโมทนาคณะศรัทธามีท่านพระอาจารย์ พระปลัด เขตขันอิสโรเป็นประธานพร้อมด้วยคณะสงฆ์ อนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่ได้เดินทางพากันขวนขวายตั้งแต่วันแรก นำภัตตาหารหวานข้าวมา ถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ในเช้าวันนี้ทุกคนทุกท่าน ความปรารถนาใดๆที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจไว้แล้วขอจงสำเร็จโดยฉับพลัน ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้พากัน สั่งสมสร้างสมเอาไว้ในพระรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายถึงซึ่งความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณพร้อมด้วยธนสารสมบัติจงทั่วกันทุกคนทุกท่าน เทอ
สาธุสาธุ
ญ สาธุสาธ
สุาธ
สาธุ
ุ